New Fortune เข้ามาใหม่ เสี่ยยะจัดให้ออกรถ0 บาทครับพี่น้อง FC มาครับก่อนอื่นสวัสดีครับ เสี่ยยะบ้านท่ารูปหล่อใจดี จัดเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วสำหรับ New Fortune รถครอบครัวนะครับ ตัวนี้ได้ชุดแต่ง TRD Sport ด้วยนะครับผมมาเป็นรถปี 2000 นะครับ เดี๋ยวเสี่ยยะกับเบิ้งดีๆก่อนนะครับ เพราะว่ารถเข้ามาใหม่รุ่น Fortuner กับว่าค่อยได้ขายนะครับ โอ้โห ชุดแต่ง TRD รอบคันนะครับผม ปี 2018 นะครับ ปี 2018 TRD Sport Duo นะครับผมชุดแต่ง TRD เบาะหนัง ตรงนี้ก็ TRD เบาะปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction พวงมาลัยเป็นแบบ paddle shift นะครับ ปุ่ม push start TRD Sport นะครับผมแล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ 90,000 โล มีแผ่นลำโพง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 เป็นลำโพงแบบพิเศษเขาเรียกว่าอะไรสักอย่างนึงนี่แหละนะครับ ความหูกับบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็อยากได้ขายคือเพิ่นแน่นะครับ มาใหม่รถครอบครัว 7 ที่นั่งหรูหรานะครับผมมีแอร์หลังนะครับผมนะแอร์หลัง 3 ตอนนะครับผมภายในกว้างขวางนั่งได้สะดวกสบายเบาะพับได้ ด้านหลังเป็นประตูอะไรเอ่ยไฟฟ้าไหม เรียบร้อยไฟฟ้าครับผมเครื่อง 2.8 Sigma 4นะครับผมนะรถเพิ่งเข้ามาจอดหมาดๆเลยนะครับผมสังเกตหัวน็อตน็อตเดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมนี่ภายในเดี๋ยวเอาลงให้ดูนะครับผมรถเพิ่งเข้าพรมต่างๆอะไรอยู่ครบครับผมเป็นไฟฟ้า นี่ สวยงาม ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะครับ มาจัดมาต้องคันนี้ได้เลยนะครับ ปี 2018 2.8 TRD Sportivo เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผมโคตรสวยโคตรสุดเลยนะครับแต่เสี่ยยะบริซื้อ MU-X ไปแล้วก็สิเอาอยู่เด้ Fortuner นะครับอยากได้อยู่เด้ Fortuner นี่โอ้มีโช้คด้วยนะครับผมเครื่องเดิมนะครับคานหน้าเดิมหมดจ้ะระบบความปลอดภัยด้วยเบรก ABS ฝากระโปรงมีถอดน็อตบนนะครับแต่น็อตล่างเดิมนะครับเพราะว่าใส่โช้คมานะครับ น็อตล่างเดิมน็อตบนถอดนะครับผมเครื่องดีเกียร์ดีครับผมมาร์คช็อคแต้มสีอยู่ครบครับผมนะจัดไปกับ New Toyota Fortuner 2.8 TRD Sportivo ปี 2018 ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน งบผ่อนอยู่ประมาณหมื่นปลายๆออกรถ0 บาทส่งฮอดหน้าบ้าน จัดได้เหลือจัดได้ล้นจัดได้เต็มนะครับผมใครสนใจติดต่อเสี่ยยะเข้ามา เป็นกำลังใจให้เสี่ยยะเอารถดีๆ สวยๆ แบบนี้มาขาย พิมพ์คำว่าโคตรสุด โคตรสุด โคตรสุด เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่จากจังหวัดอย่างแน่คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสี่ยยะบ่มีเอียงเสียให้พี่น้อง FC นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆแล้วก็สวัสดีครับ